พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร เวลา 17:09 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณเสด็จไปวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระศรีสักยมุนีและภาพพระสุนทรีวานีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารหลวง จากนั้นเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามซึ่งเป็นพระอารามหลวง1ใน18พระอารามที่มีพระราชดำริให้จัดพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และองคมนตรีเชิญผ้าพระกฐินไปทอดถวายหลังเทศกาลออกพรรษาตามโบราณราชประเพณีโดยเรียกว่ากฐินหลวงคือการยกผ้าพระกฐินถวายแด่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งซึ่งอยู่จำพรรษาภายในพระอารามจนครบ3เดือนโดยไม่เจาะจงผู้รับตามพระวินัยบัญญัติอันเป็นการเสริมกำลังค้ำจุนรากฐานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงเข้มแข็ง วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารเดิมชื่อว่าวัดมหาสุทธาวาสตั้งอยู่ใจกลางพระนครสร้างขึ้นเมื่อปี 2350 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์แล้วเสร็จสมบูรณ์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าโดยพระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามปัจจุบันมีพระพรหมวชิรมุนีเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม 92 รูป ภายหลังทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินแล้วเสด็จออกชานหน้าพระอุโบสถประทานพระวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคเงินสนับสนุนวัดและสมทบทุนมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้ารับของที่ระลึกวัดสุทัศน์เทพวรารามมีสถาปัตยกรรมผสมผสานกันระหว่างกรุงศรีอยุธยากับกรุงรัตนโกสินทร์โดยพระวิหารได้รับอิทธิพลมาจากวิหารพระมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปัจจุบันประดิษฐานพระพุทธศรีสักยมุนีหรือพระโตซึ่งอัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยในสมัยรัชกาลที่1นอกจากนี้ที่ผ้าทิพย์ด้านหน้าพุทธบัลลังก์ของพระศรีสักยมุนียังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ส่วนพระอุโบสถสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ซึ่งออกแบบให้มีขนาดใหญ่สง่างามนับเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยมีพุทธตรีโลกเชษฐ์พระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธานพระอุโบสถถือได้ว่าเป็นวัดที่มีความงดงามและทรงคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมได้รับการขนานนามว่าเป็นวัดที่มีการวางผังได้สัดส่วนงดงามที่สุดอีกด้วย